มาดู มา เอากล้องมาใกล้นี่ นี่วิธีขุดหนูนี่ นี่นะ เราต้องเปิดรูมันอย่างนี้ก่อนนะครับนี่ โอ้ แต่ว่าขี้ดินนี่แก่นแม็กว่ะ โอ้ โอ้ ออกแล้วเหรอ
ยัง
โอ้ย เดี๋ยวก็ขุดให้มันหน้ามันกว้างก่อนนะ แล้วค่อยเอาไฟใส่ โอ้ มีขี้มันด้วยว่ะ
มีไหม
ไม่รูมันเล็กๆ นี้วะ
แบบนี้แหละ
แบบนี้เหรอ ใช่ปะ พี่ตังเอามือขุดดูดิ มันทำไมรูมันเล็กๆ วะ
โอ้ น่าจะขุดได้อยู่วะ
ขุดได้ดิ ผมว่าขุดได้ ไปดูมันจะออกดิ นี่ก็ขุดดักกันออกมาอย่างเงี้ย โอ้ ขุดไม่ได้หรอกว่ะ เหนื่อยแล้วว่ะ
เอาเนี่ย
มาขุด อ่ะ นี่ครับ รูอย่างใหญ่เลย พี่วัดรอดูดิ มันจะวิ่งออกไปดิ
นี่นะว่าไม่อยู่นะ
เนาะ อยู่ดิ มันจะวิ่งออกแล้วนู่น
ใช่ไหม อยู่ มาอยู่
โอ้ ขุดไปอีก มันหดอยู่เนี่ย
อยู่ เห็นไหม เห็นไหม
อยู่ปะ
ไม่อยู่
โอ้ วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว เรียบร้อย ตาย
ได้แล้ว